สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่มเอาทองสีเงิน มาให้ร้านหลอมเช็ค สรุปเป็นทองจริง รู้ราคาแล้วยังตกใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียล ต่างเขามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ผู้ใช้ ติ๊กต็อก ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ หลังจากลูกค้านำก้อนลักษณะสีเงิน รูปทรงแปลก มาให้ทางร้านตรวจเช็ค ด้วยวิธีการหลอม ซึ่งลูกค้าดังกล่าวเล่าว่า เป็นทองที่ร่อนได้จากแม่น้ำโขง ซึ่งในการร่อนก็จะมีเศษหินเศษทรายปนมาด้วย แล้วมีน้ำยาจับ พอจับแล้วมันจะแยกทองออกมาเป็นก้อน แล้วน้ำยาจะทำให้เป็นสีเงิน พอไปเป่าแล้วมันจะกลับมาเป็นสีทองเหมือนเดิม หลังจากได้ทำการเช็คตรวจสอบด้วยวิธีการแรกคือ การชั่งน้ำหนัก ซึ่งชั่งออกมาได้ สิบเก้าจุดแปดแปด กรัม จากนั้นได้มีการนำไปหลอมด้วยไฟพบว่า ทองสีเงิน กลายเป็นสีเหลืองจริง ทำให้ต้องลุ้นกันต่อว่าน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งเมื่อชั่งออกมาแล้วทองจริงที่ได้ เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง กรัม ราคาทองกรัมละ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งได้ยอดรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันสองร้อยหก บาท รวมหักค่าหลอมแล้ว เหลือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง บาท น้ำหนักหลังหลอมทองทั้งหมดได้แค่ สิบสอง กรัมเท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ